กระเป๋าเลยนะหมอ
สามสองหนึ่งใช่ไหมครับ
คุณผมเขียวกระเป๋าหกหนึ่งครับ
ใส่บินเลยครับใส่บินเลย
พี่ครับขออนุญาตเทส ขอบคุณครับ
เชี่ยเกาะมันเด้งช้าจัดเลย ตีไปด้วยกดเกาะไปด้วยตีไปด้วยกดเกาะไปด้วย
ได้ตีแต่ไม่ได้อุ้มมาแม่งน่าเบื่อจัดไอ้เหี้ยเล่นกับหกศูนย์แม่งโคตรกระจอกไอ้เหี้ย
ไม่ปลด limit อะพี่
เล่นเอาง่ายเล่นกับพวกมึงนี่ไม่ได้อุ้มนี่คือกูต่อให้มึงอะ
ไปออกไปเลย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 
แม่งกระจอก
เกี่ยวมันดิเกี่ยวมันดิ
ต่อยมาหน่อยเว้ยใช้นิ้วโป้งตีนเขี่ยให้มาหน่อยดิไอ้เหี้ย สวยฮะสวยครับผม
วิ่งหนีอย่างมา
ไอ้เหี้ยน่าเบื่อจัดเล่นกับพวกมึงอะโคตรน่าเบื่อไอ้เหี้ยแกงกระจอกเอ้ยห่วย มึงเหี้ยอะไรมึงไอ้กระจอกเนี่ย กระจอกไอ้เหี้ยนี่เพื่อนมึงยิงขัดไว้เนี่ยไม่งั้นเพื่อนไม่ขัดมึงตายนะไอ้น้องไอ้กระจอกเอ้ย
กระสุนจัดอะปล่อยมันยิงเลย
ไอ้เหี้ยโดนกูต่อยยาวไอ้เหี้ย
เฮ้ยชุบเพื่อนด้วยนะชุบเพื่อนด้วยนะชุบเพื่อนด้วยนะ
รีบเพื่อนนะเว้ยรีบเพื่อนดิชุบเพื่อนตายชุบเพื่อนหน่อยดิ
ตาย
เพื่อนตายชุบเพื่อนด้วยนะครับ เจ เค ชุบเพื่อนด้วยนะครับเพื่อนตายชุบเพื่อนด้วยนะดูดิ ดูดิมันทำอะไรได้เดี๋ยวมันทำอะไรได้ไอ้เหี้ยดูดิ ตัวที่นี่เป็นเหี้ยอะไรนอนตายทำไมกระจอกเอ้ยเตียว น้องมัน
เข้าใจเปล่าไอ้เหี้ย
ล่วง
ตกรถตกรถ
อ่า เหี้ยโคตรกากเหี้ยหกตุน เหี้ยกากโดนกูตีคาประตู
พอพอพอเก็บเก็บเก็บ
ไปกันนะไปด้วยกันนะเป็นเนินนะระวังนะ
ไอ้ขี้แพ้ไอ้ควยเพิ่งเคยชนะ
เฮ้ยฮาคิไปดิฮาคิไปดิฮาคิเล่นไปดิฮาคิเล่นไปดิฮาคิเล่นไปดิใครมีฮาคิเล่นไปดิ
ใครมีฮาคิเปิดฮาคิเล่นดิต่อยมาให้
เปิดให้ลุงหน่อย
ต่อยให้ต่อยให้เปิดให้ครับผม
ไปเลยเล่นไปเลย
ข้างหลังข้างหลังเพื่อนเราไม่ได้วิ่งตามมากันหมดนะเว้ย
ข้างหลังสองคัน
เพื่อนเราจะโดนเกี่ยวข้างหลังนั่นน่ะ
เฮ้ยเพิ่งเคยชนะว่ะ
หลังระวังนะ
โดน
อะไรของมึงอะไรของมึงเหี้ย
โดนมากระโดดกระโดดเลยกระโดดถึงตัวเลย
กระโดดหนีดิกระโดดหนีเหมือนหมาโดดไปดิโดดเหมือนหมา
หมาอะไรหมาอะไร
โดดเหมือนหมา
เฮ้ยโดนดิโดนดิ
เฮ้ยหมา
เฮ้ยข้างหน้าไปตรงนู้นไปตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเพื่อนโดนตรงนู้นเยอะเห็นเบ้าไปชุบเพื่อนดิไล่ชุบเพื่อนด้วยเพื่อนตายชุบเพื่อนหน่อย
กินอาการต่ำ
เฮ้ยมึงชนคนมึงไม่เห็นเหรอ
ไม่มีอะไรเลยเฮียดูดิดูดิเห็นปะไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
เหมือนเล่นสิบตายตายชุบเพื่อนดิ
ส
ไหวปะเนี่ยมึงดูดิมันไหวปะมันก็ไม่ไหวนะเว้ยมึงดูดิเห็นปะเนี่ยตายทีละตัวสองตัวไอ้เหี้ยตายทีละตัวสองตัวกูงงไอ้เหี้ยโมเป็ดทำเหี้ยอะไรไอ้กระจอกไหนอะมึงปากดีไม่ใช่หรอไหนอะพูดดิพูดเยอะๆไอ้น้องไม่ใช่เงียบไอ้สัตว์เวลาผู้ใหญ่เขามาหาเนี่ยพูดเยอะๆไอ้เหี้ยกา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
พูดดิตัวเหี้ยเหี้ยไม่พูดวะ
ไอ้เหี้ยไหวปะข้างหน้า
เฮียตายคาวงโคตรแรงเลยสนับแรงชิบหายเลย
เหี้ยปากหลามเหี้ยโคตรกำ
ตอนกูถือมาเชแดงมึงไปอยู่ไหนมาวะสัตว์เหี้ย
เป็นได้
ตอนกูถือมาเชแดงไปอยู่ไหนมาเว้ยเหี้ย
ผมยังไม่เกิดพี่
เป็นเด็กใต้ตีนอยู่ครับเป็นเด็กใต้ตีนอยู่
เหี้ยยังใต้ตีนกูอยู่ป่ะตอนนั้นน่ะ
เท่จริงเท่จริงเท่จริง
เท่จัดเท่จัดไอ้สัตว์เท่จัด
แต่แพ้ได้สัตว์แต่แพ้ได้
ไอ้เหี้ยแกงชั้นต่ำเฮ้ยผมอยากจะถามฮกซุนว่าฮกซุนไหวไหมครับ
ตอนกูถือมาเชแดงมึงไปอยู่ไหนมาไอ้สัตว์
นี่พวกผมไม่ไม่ไม่ได้ตะโกนด่านะครับแต่แต่แต่ถามว่าฮกฮกซุนไหวไหวไหวไหมครับไหวไหมครับไหวไหมครับ
มาเชแดงไปอยู่ไหน
นี่นี่นี่ขนาดผมใช้ขาขาข้างเดียวเล่นกับพวกคุณนะเนี่ยผมยังไม่ไหวเลยเนี่ยขนาดไม่โดนอุ้มเลยนะครับฮกซุน
บัฟไงจอเฮียเอ้ย
มึงตามพี่เซิร์ฟดิเฮ้ยมึงตามพี่เซิร์ฟมาดิมึงมาช่วยพี่เซิร์ฟดิ
ตัวมันล้ำครับตัวมันล้ำครับเองดูด้วยโอ้มันล้ำครับมันไม่ได้เกินหรือเปล่าคนอ่ะ
ว่าไปเด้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 
แบ็คแบ็คน้องแบ็ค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 
ใครใครคนไหนครับคนไหนเรียกชื่อผมครับไอ้กระจอกไหนมึงยกมือไหว้กูดิไอ้น้องมึงยกมือไหว้ดิไอ้เหี้ย
มึงจะเรียกน้องมึงบอกชื่อด้วยนะน้อง
ผมผมอยากผมอยากทราบว่าผมผมอยากทราบว่าหกหกหกศูนย์นี่เขา
ไม่มีอะไรแล้วเหลือพวกพวกมี
ไอเด็กเหี้ยคอมเหี้ยกูไม่น่ารู้จักคนแบบมึงเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันปล้นเฮ้ยตำรวจพอมันปล้นรถได้ป่าวะไอ้เหี้ย
ครับพี่
ไอ้เรื่องใน training มันมีแบบซ้อมแบบอุ้มลากเออขับรถ
โอ้โห
เฮียบัฟไงให้กูนั่งขับอยู่คนเดียวเฮียเอ้ย
เฮ้ยไปเปลี่ยนชื่อนะครับจบจบจบนี่มึงไปเปลี่ยนชื่อนะเว้ยเป็นฮกควายนะเว้ยเพราะควายเกินไอ้เหี้ย
เฮียหน้า
ไอ้เหี้ยด่าก็ไม่สู้เข้าใจเปล่าขนาดไม่อุ้มนะกูไม่นับไอ้กระจอกเอ้ยไอ้เหี้ยกากอ่อนก็อ่อนไอ้ควาย
ไม่ต้องไปเผาไม่ต้องไปเผาไม่ต้องไปเผา
ไม้ลุมตี
เนี่ยเดี๋ยวตีมันเลยใช้วิ่งเอาวิ่งเอาวันนี้วิ่งเอา
ตายแอคจังเลย
ใช้รถไม่ใช้รถ
จริงน้องพี่จริงน้องพี่จริงน้องพี่ ไหนวะตัวไหนมันปากซิ่ง
ตีต่อยอย่างกับอย่างกับเป็นนักมวยไอ้ควายไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ได้สัตว์ไอ้เหี้ย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยนน
ไหนวะ
เออตำรวจ
ไอ้เหี้ยไอ้ควายโง่เหี้ยกากไอ้หัวหมีไอ้กระจอกเอ้ย
ไอ้เหี้ย
พวกหัวเป็นเหี้ยอะไรไอ้เสี่ยวนี่ไงโดนแทงไปดิโง่
ไอ้เหี้ยเสี่ยวมึงจะได้แอคควายไอ้เสี่ยวไอ้เหี้ย
วิ่งไปไหนอะ
แอคอะไรมึง
ไปไหน วิ่งไปไหนครับเนี่ยโอ้
นี่มันมันไหวปะวะไอ้เหี้ย
ตำรวจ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 
โง่
ควายวะเนี่ยไม่เข้าใจก็ตายพวกควายแน่ๆเลยว่ะไอ้เหี้ยกูอยากจะทราบเหลือเกินว่ะเฮ้ยเป็นลูกขอเอ้ยพี่ไทยพี่ไทยเอาโน้ตมาดิพี่ผมจะเขียนโน้ตใส่ใส่กระดาษพี่ว่าพกตูนแม่งแบบในจรรยาบรรณผมแบบพกตูนแม่งควาย
ร้องแล้วตำรวจไม่ทำอะไรเลยร้องแล้วตำรวจไม่ทำอะไรเลยร้องแล้วร้องแล้วร้องแล้ว
ไม่มีใครเขาจำมึง
ไม่ทำอะไรเลย
แกกระจอกเอ้ยแกเดินดีนะไอ้ควายพวก
ตำรวจไม่ทำอะไรเลย
ส่วนเหี้ยหมีนี่ก็โง่จัดโดนแทงฟรีไอ้กระจอกเอ้ยควายรีฟงรีเฟกไม่มีควายแล้วบอกซ้อมซ้อมควายมึงไอ้เสี่ยวฮะมึงซ้อมนี่มึงซ้อมแล้วเหรอกูถามจริงเฮ้ยซ้อมปะเนี่ย ซ้อมแล้วปะเนี่ย
นี่มันได้แค่นี้
ไอ้น่ากลัวจังเลยซ้อมมาแล้วซ้อมมาแล้วซ้อมเต้นหรือเปล่าไอ้น้องเนี่ยมึงซ้อมเต้นป่ะไอ้เหี้ยไปซ้อมเต้นนะจะได้เก่งขึ้นไอ้สัตว์ไม่ต้องซ้อมหรอกอาวุธไอ้กา
จริงน้องชาย
กระจอกทุยอ่อนสัตว์ที่หัวหมี ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
ทำทรงยืนเยี่ยไอ้สัตว์โอ้เหี้ย
ดูดิ ดูดิหมอเพิ่งจะมารับไอ้เหี้ยเพราะเขามองมึงโบจัดไอ้ควายไอ้ตัวโง่
ส่วนไอ้เหี้ยไม่ได้สัตว์
ปวดหัวเข่าจังเลยอ่ะเนี่ย
เออมันจังหวะมองไม่เห็นแต่ตามไม่เห็น
เสี่ยว ทุยกระจอกที่แกขยะแค้นที่มึงไอ้สัตว์แค้นเยอะๆไอ้กระจอก
เอาจบแล้วจบ
มีของของเกี้ยง
ต่อยเกาะต่อยต่อยต่อยเกาะต่อยโอ้ยกินกินกินอันนี้กินอะไรอ่ะโอ้ยโอ้ยกินใหญ่ก็
ไอ้สวยที่นี่เป็นเฮียอะไรวะ
เฮ้ยมาเชแดงมานี่ดิมาเชแดงมานี่ดิมาเชมาเชมาเชแดงอยู่ไหนมาเชมาเชมาเชแดงมานี่ดิใครมีมาเชแดง
เล่นมาเชแดงฟังลุงหน่อย
ใครเล่นมาเชแดงหาลุงหน่อย
เงียบไปหนึ่ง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 
ใครมาแชร์มาถือมาเชแดงดิว่ามีใครบ้างมาถือมาเชแดงดิ
เย้
จอกชื่อไม่หรอกไอ้เฮียกระจอกเอ้ย
ไหนใครใครมาถือได้มีกี่คนอ่ะมีคนมาเชแดง
เชแดงไปหาลุงหน่อย
เชแดงไอ้กูบอห้ามไม่กูเยอะ
ของพี่แต่มาเชเหลืองอะลุง
ถือก็ได้ถือไว้ก็ได้
มาเชขาวได้ไหมครับลุง
ได้ได้ถือ
ใครช่วยมึงได้วะใครช่วยมึงได้วะตอนเนี้ยไม่มี
เดี๋ยว
ตอนแรกปากดีไอ้ควาย
เดี๋ยวรอตำรวจเผลอมึงถือไว้ดิตำรวจเผลอสับพร้อมกันเลยเฮียแล้วล่ะตำรวจเผลอสับพร้อมกันเลยตีมันไงเฮียสับพร้อมกันอะ
จะร้องจะร้องเหรอไอ้สัส
ไม่ทันเลยเฮีย
ว่าทำไมเนี่ยดูกองทัพมาแล้วกองทัพมาเรื่องแล้วไอ้โง่
ไงเฮียอะไรสัตว์
เฮ้ยโรงพยาบาลเฮ้ยโรงพยาบาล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 
เฮ้ยออกมาลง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 มา
โรงพยาบาลเดี๋ยวมึงโดนปรับมึงจ่ายนะใครอะไอ้เฮียแบงค์มึงจ่ายเลยนะไอ้สัตว์
มาวัดของหลวง
มึงจ่ายนะรอบนี้มึงจ่ายนะมึงจ่ายนะ
ไม่ได้จก
ไม่ได้จกเคี้ยเลยมึงต่อยมันในโรงพยาบาลในควาย
ตีในโรงพยาบาลไอ้โง่
หนึ่งหนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองศูนย์
ไม่เลยเข
อะไรนะลุง
หนึ่งสองศูนย์มึงเอาอะไร
เอาเอ็มร้อยให้ลุง
หนึ่งสองศูนย์
บอกอะไรอย่างนึงดิมึงลงตรงเดียวกันดิไอ้สัตว์มึงไม่ได้แบบว่าจอดรถคนละทิศคนละทางแล้ววิ่งกันมา
เมื่อกี้เมื่อกี้มึงบอกให้
มึงเห็นเพื่อนลงตรงไหนอะมึงไปจอดรถทะลุฝ่าวงไปเลยแล้วมึงไปจอดข้างหลังเพื่อนไม่ได้แบบว่าจอดตรงไกลๆแล้ววิ่งไปเงี้ยกว่ามึงจะไปถึงเพื่อนเพื่อนก็ตายหาหมดแล้วบางคนแรกเลยเนี่ยที่เห็นนะ ไม่เอาเรื่องเรื่องจบลงเชิญที่เดียวก่อนอันนี้มันสำคัญสำคัญมากๆไม่ใช่แบบว่าแม่งคนนึงมาอีกซอยนึงอีกคนนึงมาอีกซอยนึงไม่เอาขับรถฝ่าวงไปเลยหลังจากเนี้ย
หาวเลยว่ะเล่นกับพวกเนี้ยบุหรี่คาปากเลยน่ะ
ทำไมจำนวนมันน้อยๆลงวะเนี่ย งง ใช่หรอหรือตาย
เมื่อกี้นะผมบอกว่าลงลงฝั่งสะพานปลานะต้องมาลงทางเดียวกันนะพี่เราเพื่อนบอกว่าลงฝั่งไหนอะเราต้องมาลงฝั่งเดียวกันนะพี่ไม่ลงคนละทางนะ
ถือว่าซ้อม
จำจำไว้เลยว่าเราถ้าเพื่อนบอกไปลงทางไหนอะจอดรถลงทางนั้นเลยพี่จะมาช้าหรือมาเร็วไม่เป็นไรพี่สุดท้ายเราลงลงทีเดียวกันพี่มาช่วยกันได้
แต่ดีว่า
ล้อล้อแล้วมันก็เอารถแล้วมันก็เอากลับมาคืนมั้งเห็นมันมาจอด
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้จูนมั้ง
ของของของเทียสามพยายามลงไวๆเลยต้นไฟอ่ะลงได้ก็ลงเลยไม่ต้องอยู่บนรถหรอก
ใช่ใช่ผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่ผมตามไล่ยิงอยู่เมื่อกี้
รถพังด้วยไง
อันนี้มันต้องกินเลยตีมั่ว
ตอนนี้มันกำลังด่าตำรวจอยู่ ตอนนี้มันกำลังด่าตำรวจอยู่
เวลาใครตีใครตีกับเราร้องตำรวจตลอดกูเลิกกูร้องตำรวจได้ไหมเหี้ยบุกบ้านกูไม่หยุดไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยตำรวจมา
ไอ้เหี้ย
ยังทันอุ้มเลยที่เรา
คนดีตอนนั้น
กูอยู่ไหนก็เจอตำรวจอะกูก็งงเหมือนกัน
ยังไม่ถึงไหนร้องตำรวจแม่ง
จัดไม่กลัวจัด
เจ็ดดาวไอ้เหี้ยตาม
ไปสัตว์ถ้าเกิดอุ้มได้มึงไม่ร้องไห้เลย
นี่ยังเกิดอาการอุ้มมันเลยเลย ลองเงี้ย
เฮ้ยเวลามึงมาตีกับอีเวนต์มันไม่ร้องบ้างไงวะ
จะบอกหมอ
ไอ้แบร์
นี่รู้มือครับ
ใช่เหรอดี
มันมันไม่ใช่หกศูนย์ครับลุงมันคือห้าสิบศูนย์ มันชื่อแก๊งห้าสิบศูนย์
พวกมึงเรียกกันอะนะ
ใช่มันห้าสิบศูนย์มันเล่นกับใครมันก็ห้าสิบศูนย์ครับ
ห้าสิบศูนย์
มันแพ้เขาห้าสิบศูนย์
ใช่มันเล่นกับใครมันก็ห้าสิบศูนย์ถ้าไม่ใช่แก๊งเล็ก
โอ้เราเสียใจเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราแก้มันก็ได้เดี๋ยวช่วงบ่ายมันอุ้มสักเคสสองเคสไอ้เหี้ยมันจะได้ไม่ต้องห้าสิบตุนไอ้สัตว์
จริงๆครับลุงจริงครับ
เป็นห้าสิบหนึ่ง
แต่ถ้าเล่นกับแก๊งเล็กก็ได้เล่นกับแก๊งอื่นนี่ห้าสิบตลอด
ว่ามัน ว่ามันที่มันชนะสองไฟมันมันน่าจะนับคิวอ่ะน้องเธอน้อง คิวเท่าไหร่
เดี๋ยวตอนตอนจบมันจะไปคิวขิงไงว่าไอ้คิวเยอะกว่าอะไรอย่างงี้ป่ะ
รออะไร
โอ้ยอมพี่เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยกู เอ็ม วี พี ว่ะกู เอ็ม วี พี ว่ะอะไรอย่างเงี้ย
ตีตายเอาไปเลยพี่เอารางวัล award ไปเลยโปรจัด
มันมีมันมีพวกดีใจด้วยด้วยมันมีพวกดีใจที่มันตายเยอะ
เออเอาไปเถอะรางวัลอาวง award ตีเยอะของมันเอาไปเถอะพี่
เย้
จะไม่เอาน้ำไปเยอะเลยนะเฮียแม่งนะกูขอเต็มตัวเลย
อย่า
เอานะ
อย่าอย่าให้อย่าให้จุบปากเหม็นโชว์เซียวแคมเด้อ
ไอ้จบอร่อย